การคิดแก้ปัญหาแบบคนรวย หรือคนที่ประสบความสำเร็จมักมีแนวทางที่แตกต่าง จากคนทั่วไป พวกเขามองปัญหาเป็นโอกาส และใช้วิธีคิดที่ช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือ 5 วิธีคิดแบบคนรวยในการแก้ปัญหา 1. มองปัญหาเป็นโอกาสคนรวยมักมองว่าปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตแทน ที่จะกลัวปัญหาพวกเขาจะหาวิธีเปลี่ยนมันให้เป็นข้อได้เปรียบการมองปัญหาเป็นโอกาสคือการเปลี่ยนมุมมอง จากการเห็นปัญหาเป็นอุปสรรคมาเป็นมองว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้เติบโตหรือพัฒนาแนวทางใหม่ๆ คนที่ประสบความสำเร็จมักใช้ปัญหาเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้าง นวัตกรรมปรับกลยุทธ์และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันการมองปัญหาเป็นโอกาสสำคัญ เพราะช่วยลดความกลัวและความเครียด เมื่อเรามองปัญหาเป็นโอกาส เราจะไม่จมอยู่กับความวิตกกังวลแต่จะโฟกัส ที่การแก้ไขและพัฒนากระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ปัญหามักนำไปสู่แนวทางใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยคิดมาก่อน ทำให้เราเติบโตและพัฒนาทุกปัญหามีบทเรียนซ่อนอยู่ถ้าเรามองหามัน เราจะพัฒนาได้เร็วขึ้นสร้างโอกาสทางธุรกิจและการงานหลายบริษัทใหญ่ๆ เกิดขึ้น จากการแก้ปัญหาที่คนอื่นมองว่าเป็นอุปสรรควิธีฝึกมองปัญหาเป็นโอกาสเปลี่ยนคำถามจากทำไม ต้องเป็นฉันเป็นฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้โฟกัส ที่การแก้ปัญหาแทนที่จะจมกับปัญหาให้หาทางออกอย่างสร้างสรรค์มองหาประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ทุกปัญหามีข้อดีบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ ใช้ปัญหาเป็นแรงผลักดันให้นำความท้าทายมาเป็นแรงจูงใจ ในการพัฒนาศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จเรียนรู้จากคนที่เคยผ่านปัญหา และใช้มันเป็นโอกาสปัญหาโอกาสถ้าเรารู้จักปรับมุมมองและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์การมองปัญหาเป็นโอกาสไม่เพียงแต่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคแต่ยังทำให้เราเติบโตแข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกด้วย 2. แก้ปัญหาจากรากเหง้าไม่ใช่แค่ปลายเหตุคนทั่วไป อาจเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าชั่วคราว แต่คนรวยจะมองหาต้นเหตุที่แท้จริง เพื่อแก้ไขให้หมดไปถาวรตัวอย่าง ถ้าเงินขาดมือบอยคนรวย จะไม่แค่หารายได้เพิ่มแต่จะวางแผนการเงิน ให้มีรายรับแบบยั่งยืน การแก้ปัญหาจากรากเหง้าหมายถึงการค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาและแก้ไขตรงจุดแทน ที่จะจัดการแค่กับอาการหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นชั่วคราวการแก้ปัญหาแบบนี้ช่วยให้ปัญหาไม่กลับมาเกิดซ้ำและทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาแก้ปัญหาเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาการแก้ปัญหาจากรากเหง้าสำคัญเพราะช่วยแก้ ข้อปัญหาได้ถาวรถ้าแก้ที่สาเหตุหลักปัญหาจะไม่กลับมาเกิดซ้ำประหยัดเวลาและทรัพยากรแทนที่จะเสียเวลากับปัญหาเดิมๆเราสามารถใช้พลังงานไปพัฒนาสิ่งอื่น ได้ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อเข้าใจต้นเหตุของปัญหาเราจะสามารถวางแผนป้องกันปัญหาในอนาคตต่อได้พัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาคนที่ฝึกมองหาสาเหตุที่แท้จริงมักจะมีทักษะในการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้ดีกว่าคนทั่วไปวิธีฝึกแก้ปัญหาจากรากเหง้าวิเคราะห์ข้อมูลให้รอบด้าน ใช้ข้อมูลและข้อเท็จจริงไม่ใช่แค่ความรู้สึกเช่นดูสถิติการขายศึกษาความคิดเห็นของลูกค้าแยกแยะระหว่างอาการและสาเหตุอาการเงินขาดมือสาเหตุไม่มีการวางแผนการเงิน หรือรายได้ไม่พอลงมือแก้ไขที่สาเหตุหลักถ้าสาเหตุคือการใช้เงินเกินตัวการแก้ไขที่ถูกต้องคือการสร้างวินัยทางการเงินไม่ใช่แค่หาเงินเพิ่มคิดเชิงระบบดูว่าปัญหานี้เชื่อมโยงกับอะไรอีกบ้างเพราะบางครั้งปัญหาหนึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกันการแก้ปัญหาจากรากเหง้าคือการหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วแก้ไขตรงจุดแทนที่จะจัดการกับอาการของปัญหาแบบชัด ว่าคราววิธีนี้ช่วยให้ปัญหาหมดไปถาวรทำให้เราพัฒนาและเติบโตได้อย่างยั่งยืน 3. ใช้เงินและทรัพยากรให้ทำงานแทนคนรวยเข้าใจว่าทรัพยากรมีจำกัด พวกเขาจึงใช้เงินเวลาและเครือข่าย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการจ้างผู้เชี่ยวชาญหรือใช้เทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหาตัวอย่างแทนที่จะเสียเวลาทำทุกอย่างเองพวกเขาอาจจ้างมืออาชีพ เพื่อแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น การใช้เงินและทรัพยากร ให้ทำงานแทนหมายถึงการนำเงินเวลาแรงงานและเครือข่ายไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อสร้างรายได้หรือเพิ่มมูลค่าโดยที่เราไม่ต้องทำงานหนักเองตลอดเวลาวิธีคิดแบบนี้ช่วยให้เราสร้างความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงินในระยะยาว เหตุผลที่ต้องใช้เงินและทรัพยากรให้ทำงานแทนช่วยสร้างรายได้แบบ Passive Income รายได้ไหลเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องทำงานตลอดเวลาเช่นการลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่สามารถขยายตัวเองได้เพิ่มประสิทธิภาพ และลดภาระงานใช้เทคโนโลยีหรือจ้างทีมงานเพื่อช่วยให้เราทำสิ่งที่สำคัญขึ้นขยายธุรกิจ หรือโอกาสในการเติบโต การนำเงินไปลงทุนต่อยอดช่วยให้เราเติบโตเร็วกว่าการพึ่งพาแรงงานของตัวเองเพียงอย่างเดียวสร้างความมั่นคง ทางการเงิน ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในชีวิตเช่น ไม่ต้องพึ่งพารายได้จากงานประจำอย่าง งอเดียวแนวทางการใช้เงินและทรัพยากรให้ทำงานแทนลงทุนให้เงินงอกเงยลงทุนในหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ โดยที่เราไม่ต้องทำงานเองตลอด ตัวอย่าง แทนที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆลองลงทุนในกองทุน ที่ให้ผลตอบแทน 5-10% ต่อปีใช้เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติ ใช้ซอฟต์แวร์ช่วยจัดการงานเช่นระบบบัญชีอัตโนมัติแชทบอทสำหรับธุรกิจ หรือแพลตฟอร์มการตลาดออนไลน์ ตัวอย่างร้านค้าออนไลน์ ใช้ระบบจัดการออเดอร์อัตโนมัติแทนที่จะต้องตอบลูกค้าทีละคนจ้างคนเก่งมาช่วยทำงานแทนที่จะทำทุกอย่างเองจ้างคนที่เชี่ยวชาญเพื่อช่วยให้ธุรกิจ หรือการลงทุนเติบโตเร็วขึ้นตัวอย่าง เจ้าของธุรกิจจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดมาดูแลโฆษณาแทนที่จะทำเองทั้งหมด ใช้เครือข่ายและ connection ให้เป็นประโยชน์ คนรวยมักใช้ connection ช่วยสร้างกาเช่นหาพันธมิตรทางธุรกิจ หรือร่วมลงทุนกับคนที่มีความเชี่ยวชาญ ตัวอย่าง นักลงทุนร่วมมือกับผู้ประกอบการที่มีไอเดียดีแต่ขาดเงินทุนสร้างรายได้แบบ Passive Income รายได้ที่เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องทำงานทุกวัน เช่น ค่าเช่าบ้านรายได้จากหุ้น ปันผล หรือค่าลิขสิทธิ์จากผลงาน ตัวอย่าง ซื้อคอนโดปล่อยเช่าเดือนละ 10,000 บาทแทนที่จะฝากเงินไว้เฉยๆการใช้เงิน และทรัพยากร ให้ทำงานแทนคือแนวคิดที่ช่วยให้เราทำเงิน และเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยลงทุนจ้างงาน ใช้เทคโนโลยี และสร้างรายได้แบบ Passive Income แทนที่จะทำงานหนักไปตลอดชีวิตการเข้าใจ และนำแนวคิดนี้ไปใช้จะช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงิน และใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลมากขึ้น 4. คิดนอกกรอบและกล้าลองผิดลองถูกคนรวยไม่ยึดติดกับวิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆ พวกเขากล้าลองวิธีใหม่ แม้ว่าจะมีความเสี่ยง เพราะรู้ว่าความล้มเหลวคือบทเรียนคิดนอกกรอบหมายถึงการมองหาแนวทางใหม่ๆ ที่แตกต่างจากวิธีเดิมๆ และไม่ยึดติดกับกรอบความคิดหรือกฎเกณฑ์ที่มีอยู่เดิมกล้าลองผิดลองถูกหมายย่อถึงการไม่กลัวความล้มเหลว และพร้อมที่จะทดลองวิธีการใหม่ๆ หากผิดพลาดก็เรียนรู้และปรับปรุงต่อไปทั้งสองแนวคิดนี้เป็นกุญแจสำคัญ ที่ช่วยให้คนประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาไม่กลัวความเสี่ยง และใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาและสร้าง โอกาสใหม่ๆ การคิดนอกกรอบและกล้าลองผิดลองถูกสำคัญ เพราะช่วยให้เกิดนวัตกรรมและไอเดียใหม่ๆ ธุรกิจ และเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จมักเกิดจากการคิดนอกกรอบและลองทำสิ่งที่คนอื่น ไม่เคยทำทำให้ได้เปรียบในการแข่งขันในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วคนที่สามารถคิดต่างและกล้าลองสิ่งใหม่ๆ จะก้าวนำหน้าคนอื่นพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา เมื่อลองผิดลองงอถูกเราจะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และพัฒนาวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้น สร้างโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายธุรกิจ หรืออาชีพที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเกิดจากการคิดนอกกรอบ เช่นยูทูบเบอร์นักพัฒนาแอปผล คิเคชั่นวิธีฝึกคิดนอกกรอบและกล้าลองผิดลองถูกตั้งคำถามกับทุกอย่าง อย่ายึดติดกับ เราทำแบบนี้มาตลอด แต่ให้ถามว่า เราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง ตัวอย่าง ถ้าธุรกิจเงียบลองคิดดูว่ามีวิธีใหม่ๆ ที่จะเข้าถึงลูกค้าใหม่ เช่นใช้TikTok ทำไลฟ์ขายของเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ และหลากหลายมุมมอง อ่านหนังสือดูสารคดีหรือคุยกับคนจากอุตสาหกรรมอื่นๆ เพื่อรับแนวคิดใหม่ ตัวอย่าง Starbucks ไม่ได้คิดแค่ขายกาแฟแต่สร้าง ประสบการณ์ ในร้านของพวกเขาลองทำจริงอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก เริ่มทำก่อนแล้ว ค่อยปรับปรุงตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone แม้ว่ารุ่นแรก ยังมีข้อบกพร่องแต่เขาใช้feedback เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นเรียนรู้จากความผิดพลาด คนที่ประสบความสำเร็จมองว่าความล้มเหลว เป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบตัวอย่าง เจฟ เบโซล้มเหลวกับหลายโปรเจกต์แต่เรียนรู้และปรับปรุงจนอเมซอนกลายเป็นอีคอมเมิร์ซอันดับหนึ่งออกจาก comfort zone ความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะลองอะไรที่ไม่เคยทำตัวอย่าง คนที่เคยขายของหน้าร้านแต่เปลี่ยนมาทำออนไลน์ และประสบความสำเร็จคิดนอกกรอบคือการมองหาแนวทางใหม่ ที่แตกต่างกล้าลองผิดลองถูกคือการไม่กลัวความล้มเหลว และกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆ ทั้งสองแนวคิดนี้ช่วยให้เราสร้างนวัตกรรมพัฒนาไอเดียและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น 5. ล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่งและคิดบวกคนรวยรู้ว่าการแก้ปัญหาไม่ได้ต้องทำคนเดียว พวกเขาสร้างเครือข่ายคนที่ช่วยเสริมพลังและให้มุมมองใหม่ ตัวอย่าง แทนที่จะคิดเองทุกอย่างพวกเขาขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือที่ปรึกษาทางธุรกิจการล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่ง และคิดบวกหมายถึงการเลือกที่จะอยู่ใกล้ชิด และมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลที่มีความสามารถ มีทัศนคติที่ดี และสนับสนุนเราในทางบวก ทั้งในด้านการทำงาน การเรียนรู้และการพัฒนาตนเองการเลือกคนในแวดวงของเราที่มีอิทธิพลดีจะช่วยเพิ่มพลังให้กับเราในการเติบโตและประสบความสำเร็จเหตุผลต้องล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่ง และคิดบวกเพราะสร้างแรงบันดาลใจคนที่เก่ง และมีทัศนคติที่ดีสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราต้องการพัฒนาตัวเอง และสร้างความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ ช่วยในการเรียนรู้และพัฒนาเมื่อเราอยู่ใกล้คนที่เก่งในด้านต่างๆเรา จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์และวิธีคิดของพวกเขา ซึ่งช่วยให้เรามีความรู้และทักษะที่หลากหลายพลังบวกช่วยให้ไม่ท้อถอย คนที่คิดบวกจะไม่จมอยู่กับปัญหาหรือความล้มเหลว แต่จะมองหาวิธีแก้ไข และใช้ความล้มเหลว เป็นบทเรียนสร้างโอกาสใหม่ๆ การอยู่ในกลุ่มคนที่มีความสามารถสามารถเปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจ งาน หรือการลงทุนใหม่ๆ เสริมสร้างความมั่นใจ การได้รับคำปรึกษาจากคนเก่ง และคนที่คิดบวก สามารถเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจและการลงมือทำในเรื่องต่างๆ วิธีการล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่ง และคิดบวกเลือกวงสังคมให้ดีหลีกเลี่ยงการอยู่ในกลุ่มที่มักพูดคุย แต่เรื่องลบ หรือดึงพลังบวกจากเราไปเราควรเลือกที่จะอยู่ในกลุ่มที่ให้การสนับสนุนและสร้างพลังบวก เข้าร่วมกิจกรรมที่มีผู้คนที่มีความสามารถ หรือมีทัศนคติที่ดีเพื่อขยายเครือข่ายของเราค้นหาคนที่เป็นแรงบันดาลใจสังเกต และเลือกคนที่ทำสิ่งที่เราต้องการจะทำและเรียนรู้จากวิธีคิด และประสบการณ์ของพวกเขา หาเมนทอร์ที่สามารถแนะนำและให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่เราสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน หรือที่บ้านพยายามทำให้ที่ทำงานหรือบ้านของเราเป็นสถานที่ที่ทุกคนสนับสนุนกันและกัน โดยไม่มองโลกในแง่ลบ ใช้การสื่อสารที่ให้กำลังใจและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีใช้เทคโนโลยีเพื่อเข้าถึงคนเก่ง ในยุคปัจจุบันการเข้าถึงคนเก่ง และมีทัศนคติที่ดีไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่เดียวกันเราสามารถเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ ฟอรัม หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มีการแลกเปลี่ยนความรู้และแรงบันดาลใจตัวอย่าง YouTube Podcast หรือเว็บบอร์ดที่พูดถึงเรื่องที่เราสนใจระวังคนที่มีทัศนคติลบ ถ้าเราเห็นว่าคนรอบข้างมีทัศนคติที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือไม่มีพลังเราควรเริ่มห่างออกจากพวกเขาและหาคนที่สามารถสนับสนุนการเติบโตของเราการล้อมรอบตัวเองดัก ห้วยคนเก่งและคิดบวกเป็นการสร้างแวดวงที่ส่งเสริมการพัฒนาและความสำเร็จ โดยการเลือกคนที่สามารถช่วยเราในการเรียนรู้เติบโตและมองโลกในแง่ดีการมีคนเก่ง และคิดบวกอยู่รอบตัวจะทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจความมั่นใจ และโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง และประสบความสำเร็จในชีวิตการคิดแก้ปัญหาแบบคนรวยคือการมองปัญหาเป็นโอกาสแก้ไขจากต้นเหตุใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าคิดนอกกรอบและสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ถ้าปรับแนวคิดเหล่านี้ได้คุณก็สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกัน